สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Healthy Fit Body by Surada ค่ะ เรามาเริ่มท่าที่ 1 กันเลยค่ะ ท่า roller นะคะ เราจะทำทั้งหมด 30 ครั้งค่ะ หรือ 30 วินาทีนั่นเอง จากนั้นนะคะเราจะมาเริ่มท่าที่ 2 กันค่ะ เป็นท่า one leg plank นะคะ แล้วก็ยกดัมเบลข้างละ 20 ครั้งค่ะ พอครบแล้วนะคะให้เรานะคะหมุนหัวไหล่ของเรานิดนึงนะคะเพื่อผ่อนคลายค่ะ จากนั้นเราจะมาทำสลับอีกข้างนึงค่ะ One leg plank แล้วก็ยกดัมเบล 20 ครั้งค่ะเพื่อนๆ เริ่มค่ะ ท่าที่ 3 นะคะ เป็นท่า squat นะคะ แต่เราใช้อุปกรณ์ก็คือ kettlebell นะคะ เราจะทำทั้งหมด 20 วินาทีค่ะเพื่อนๆ หรือว่า 20 ครั้งนั่นเอง พอครบแล้วนะคะก็ให้เราพัก 10 วินาทีค่ะ ให้เราแกว่งแขน แล้วก็เตะเท้าสลับไปมานะคะ เพื่อผ่อนคลายค่ะ ท่าที่ 4 ค่ะ เป็นท่าเหวี่ยงลูก Kettlebell นั่นเองค่ะ เราจะทำทั้งหมด 30 วินาทีค่ะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราผ่อนคลายนะคะ 10 วินาทีค่ะเพื่อนๆ ท่านี้จะเหนื่อยมากนะคะ ให้เราหายใจเข้าออกให้เต็มปอดเลยค่ะ ท่าที่ 5 ค่ะ เป็นท่า lifting kettlebell นะคะ เราจะทำทั้งหมด 30 วินาทีค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราพักนะคะ 10 วินาทีค่ะเพื่อนๆ แกว่งแขนไปมานะคะ วันนี้พาเพื่อนๆออกกำลังกายได้หนักแน่นมากเลยค่ะ ท่าที่ 6 ค่ะ เป็นท่า Split Squat นะคะ เราก็จะใช้อุปกรณ์เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ Kettlebell ของเรานั่นเองค่ะ เราจะทำทั้งหมด 30 วินาทีค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราพัก 10 วินาทีค่ะเพื่อนๆหมุนหัวไหล่นะคะ ผ่อนคลายร่างกายของเราค่ะ ต่อไปค่ะคือท่าที่ 7 นะคะ เป็นท่าบริหารสะโพกและต้นขาของเราโดยใช้อุปกรณ์ยางยืดค่ะ เราจะทำทั้งหมดข้างละ 30 ครั้งค่ะ พอครบแล้วนะคะก็ให้เรานะคะหมุนหัวไหล่ของเรานิดนึงค่ะ ผ่อนคลายนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรามาทำสลับอีกข้างหนึ่งค่ะ เราจะทำเหมือนเดิมนะคะก็คือ ออกกำลังกายตรงสะโพกแล้วก็ต้นขาของเรานั่นเองค่ะ โดยใช้อุปกรณ์ยางยืดนั่นเองค่ะ เราทำเหมือนเดิมค่ะ 30 ครั้งค่ะ